คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ สิบสอง มิถุนายน พระคุณอันแสนชื่นใจ ยอห์นบทที่ แปด ข้อ สี่ถึงห้า เขาทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ หญิงคนนี้ถูกจับขณะกำลังล่วงประเวณีอยู่ ในธรรมบัญญัตินั้น โมเสสสั่งให้เราเอาหินขว้างคนอย่างนี้ให้ตาย แล้วท่านจะว่าอย่างไร อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท ยอห์นบทที่ แปด ข้อ หนึ่งถึงสิบเอ็ด
นี่อาจเป็นการทดลองที่อันตรายที่สุดที่บรรดาธรรมาจารย์และฟาริสีนำมายื่นให้กับพระเยซูขณะนั้น ประชาชนนิยมชมชอบพระเยซูในวงกว้าง เพราะคำสอนของพระองค์เกี่ยวกับพระเมตตาและการยกโทษของพระเจ้าต่อคนบาป ซึ่งได้รับการตอบสนองอย่างกระตือรือร้นจากผู้คนที่เห็นภาพพระเจ้าในภาพที่แข็งกร้าว ชอบด้วยกฎบัญญัติและการพิพากษา บ่อยครั้งที่ธรรมาจารย์และฟาริสีใส่ร้ายพระเยซูว่าอ้างตัวเป็นผู้ให้อภัยบาป เพราะพระองค์ทรงคบค้าสมาคมกับคนบาป และพันธกิจที่พระองค์ทรงทำต่อพวกเขา ซึ่งฝ่าฝืนธรรมเนียมของชาวยิว แต่พระเยซูทรงสามารถเปลี่ยนการโจมตีทุกครั้ง กลับมาเป็นชัยชนะแห่งพระคุณ ความดีและความเมตตาได้สำเร็จ ในครั้งนี้พวกยิวคิดว่าเขาได้ทำให้พระองค์จนมุม ถ้าพระองค์ยึดถือตามคำสอนเรื่องการให้อภัย และปฏิเสธที่จะขว้างหินใส่หญิงนั้น เท่ากับพระองค์ต่อต้านบัญญัติของโมเสสโดยตรง สิ่งนี้จะทำให้พวกยิวมีสิทธิทางกฎหมาย ที่จะสังหารพระองค์ ในทางกลับกัน ถ้าพระเยซูขว้างหินใส่หญิงนั้น ตามข้อบัญญัติ ผู้คนจะละทิ้งพระองค์ได้ ดูเหมือนว่าพวกเขาทำให้พระองค์ติดกับดัก ไม่ว่าจะเลือกทางใด แต่ก็เหมือนเช่นเคย ความเขลาของพระเจ้าก็ยังมีปัญญากว่ามนุษย์ และพระองค์ก็ทรงสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์นี้ได้อย่างสวยงาม พระองค์ไม่ได้ยกโทษบาปหรือไม่ใส่ใจบัญญัติของโมเสส พระองค์ตรัสง่ายๆว่า ใครที่ไม่มีบาปก็ให้เอาหินขว้างนางเป็นคนแรก ขณะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้แจ้งความผิดบาปของพวกเขาในใจ พวกเขาทั้งหมดก็ได้จากไป ดังนั้นพวกฟาริสีจึงไม่สามารถตำหนิพระเยซูที่ไม่ขว้างหินใส่ผู้หญิง พระเยซูทรงชอบธรรมในการให้อภัยบาปหญิงนี้ เพราะพระองค์ได้แจกจ่ายพระคุณ ในวันนี้เราระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเรา
ให้เราระลึกถึงพระคุณความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราและส่งต่อพระคุณนั้นให้กับผู้คนรอบข้างอยู่เสมอ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักและการไถ่ชีวิตของลูก ลูกขอชื่นชมยินดีและอยู่ในพระพรนี้ ขอให้ลูกสามารถส่งต่อพระคุณของพระเจ้าไปสู่ผู้คนในสังคมนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน